สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ channel ลองดูซี่ by ป้าโฉ channel ที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความสนุกความฟินกับ Series และภาพยนตร์เกาหลีหลากหลายแนวที่ไม่ควรพลาด รวมไปถึงการอัปเดตแวดวง Series เรื่องใหม่ที่จะทำให้คุณไม่ตกเทรนด์ค่ะ เข้าสู่เดือนที่ สาม ของปีนี้แล้วนะคะสำหรับเดือนนี้ยังคงอัดแน่นไปด้วยกองทัพ Series เรื่องใหม่หลากหลายแนวมากๆค่ะ ที่ป้าจะนำมาอัปเดตให้ทราบกัน และให้ทุกคนเตรียมล้าง list เก่ากันไว้เลย ไม่อย่างนั้นดูกันไม่ทันแน่ๆค่ะ วันนี้มาพบกับ Series เรื่องใหม่ประจำเดือนมีนาคมเป็นเรื่องที่หนึ่งกันค่ะ โดยในเรื่องนี้ได้พระเอกหนุ่มเสียงดีอย่างอีซึงกี หนุ่มมากความสามารถเป็นทั้งนักร้องก็ได้ นักแสดงก็ดี งานพิธีกรก็เด่นสายวาไรตี้ก็มาครบเครื่องทุกอย่าง มารับบทเป็นพระเอกของเรื่องด้วย ใครเป็นแฟนคลับของหนุ่มคนนี้ห้ามพลาดนะคะ ว่าแต่จะเป็นเรื่องอะไรแนวไหนนั้นไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะเลสซี่ Series เรื่องนี้มีชื่อว่า Mouse แนวของเรื่องคือ แอคชั่น ไซไฟ ดราม่า ระทึกขวัญ อาชญากรรม และสืบสวนสอบสวนค่ะ เปิดต้นเดือนมาก็พบกับแนวระห่ำดูเดือดกันเลยทีเดียวนะคะเนี่ย ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนนะคะ เรื่องมีอยู่ว่าถ้าหากวันหนึ่งโลกของเราสามารถระบุผู้ป่วยทางจิตเวชผ่านการตรวจ ดี เอ็น เอ ได้ อย่างโลกใน Series เรื่องนี้มันจะเป็นอย่างไร พระเอกเป็นตำรวจหน้าใหม่ไฟแรงที่ขึ้นชื่อเรื่องความซื่อตรง ชีวิตในอาชีพตำรวจของเขาต้องถูกสั่นคลอนหลังจากที่เขาได้พบเจอกับคดีฆาตกรรมคดีหนึ่ง ซึ่งผู้ก่อเหตุเป็นฆาตกรโรคจิตที่ได้รับยีนป่วยทางจิตเวชโดยตรงจากแม่มาตั้งแต่กำเนิด ซึ่งคดีนี้เป็นที่ถูกกล่าวถึงของประชาชนเป็นอย่างมาก หนำซ้ำยังสร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชนในทุกพื้นที่อีกด้วย จากกรณีที่ว่าเราสามารถจัดประเภทของผู้ป่วยทางจิตเวชที่ได้รับการถ่ายทอดมาตั้งแต่ตอนคุณแม่ยังตั้งครรภ์ผ่านผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ได้ และคุณแม่ยังทราบถึงยีนผิดปกตินี้ในตัวลูกของคุณ คุณจะยังให้กำเนิดเขาหรือไม่ สุดท้ายพระเอกจะจับตัวฆาตกรโรคจิตรายนี้ได้หรือไม่ และยังมีใครอีกที่ได้รับผลกระทบจากคดีนี้ จุดจบของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร ไปรับชมกันได้ใน Series เลยค่ะ สำหรับนักแสดงนำของ Series เรื่องนี้นะคะ คนที่หนึ่งค่ะ อีซึงกี รับบทพระเอกของเรื่อง ตำรวจหน้าใหม่ไฟแรงผู้ซื่อตรง ที่ชีวิตของเขาต้องเปลี่ยนไปหลังจากที่เขาเจอคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง ที่เกิดจากฆาตกรโรคจิตรายหนึ่ง ที่ได้รับยีนป่วยทางจิตเวชผ่าน ดี เอ็น เอ ของแม่ผู้ให้กำเนิด ผลงานที่ผ่านมาของเขาคือ Series เรื่องวากาบอน เจาะแผนลับเครือข่ายนรก ในปี สองพันสิบเก้า ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เขารับบทเป็นพระเอกของเรื่อง แสดงคู่กับนางเอกสาวแพซูจี อดีตหนึ่งในสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปมิสเอ ร่วมด้วยพระเอกรุ่นพี่ชินซองรก และนักแสดงสมทบอีกหลายท่าน เป็น Series ที่บู๊สนั่นสนุกมากๆอีกเรื่องหนึ่ง ที่เป็นกระแสอย่างมากในปี สองพันสิบเก้า ค่ะ คนที่สองค่ะ อีฮีจุน รับบทนายตำรวจที่มีนิสัยแข็งกระด้าง เพราะเหตุการณ์ฆาตกรรมที่เกิดขึ้นกับพ่อและแม่ของเขาในวัยเด็ก ทำให้เขาอยากจับตัวฆาตกรและแก้แค้นให้ได้ โดยไม่สนใจวิธีว่าจะถูกหรือผิด ผลงานที่ผ่านมาของเขาคือ Series เรื่องวินเซนโซทนายมาเฟียในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เขาเป็นดารารับเชิญใน อี พี หนึ่ง ร่วมแสดงกับพระเอกแถวหน้าของวงการบันเทิงเกาหลีอย่างซงจุงกี และนักแสดงมากฝีมืออีกหลายท่านค่ะ คนที่สามค่ะ พักจูฮยอน รับบทนักเรียนสาว high school ที่อาศัยอยู่กับยาย เธอเก่งด้านการต่อสู้หลายแขนง และชอบทะเลาะกับพระเอกทุกครั้งที่เจอหน้ากัน ผลงานที่ผ่านมาของเธอคือ Series เรื่อง Zombie Detective ในปี สองพันยี่สิบ ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เธอรับบทเป็นนางเอกของเรื่อง แสดงคู่กับพระเอกเชจินฮยอก ร่วมด้วยนักแสดงอีกหลายท่าน เป็นเรื่องราวของซอมบี้หนุ่มผู้ที่ลืมเรื่องราวของตัวเองก่อนที่จะเป็นซอมบี้ และเขาได้พยายามใช้ชีวิตเป็นมนุษย์ให้มากที่สุด เพื่อที่จะตามสืบหาความหลังของตัวเองค่ะ คนที่สี่ค่ะ คยองซูจิน รับบทโปรดิวเซอร์รายการทีวีสาวผู้ที่ได้รับฉายาว่าเชอร์ล็อกฮงจู เธอมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ ซึ่งเกี่ยวข้องกับฆาตกรโรคจิตในช่วงวัยเด็กของเธอ ผลงานที่ผ่านมาของเธอคือ Series เรื่อง Train ในปี สองพันยี่สิบ ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เธอรับบทเป็นนางเอกของเรื่อง แสดงคู่กับพระเอกหนุ่มหน้าเด็กยุนชียุน และนักแสดงอีกหลายท่านค่ะ สำหรับ Series เรื่องนี้ทางทีมผู้สร้างได้แสดงความคิดเห็นว่า Mouse จะเป็น Series ที่ได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งใน Series ที่มีคนรอคอยมากที่สุดในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด และยังได้นักเขียนบท Series ฝีมือดีอย่างเชรันมาเป็นผู้เขียนบทของเรื่อง โดยผลงานที่ผ่านมาของเธอส่วนใหญ่มีแต่แนว dark ๆทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Black หรือเรื่อง God Give fourteen Days สิบสี่ วันสวรรค์กำหนด ถือว่าเป็นผลงานที่การันตีได้ถึงคุณภาพที่คับแน่นแน่นอนค่ะ ใครที่ชื่นชอบ Series แนวนี้ด้วยแล้วยิ่งไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะคะ จากตัวพล็อตของเรื่องน่าจะเน้นไปที่ความแปลกใหม่เกี่ยวกับการถ่ายทอดโรคจิตเวชทางพันธุกรรมของคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งทางทีมผู้สร้างจะต้องทำการบ้านกันอย่างหนักหน่วงในการหาข้อมูล ข้อเท็จจริงต่างๆที่จะนำมาอ้างอิงในเรื่องให้ดูสมจริงมากยิ่งขึ้น ถึงแม้ว่าในปัจจุบันเรายังไม่สามารถวิเคราะห์โรคทางจิตเวชผ่านการตรวจ ดี เอ็น เอ ได้อย่างใน Series นะคะ แต่ในอนาคตไม่แน่ โลกของเราอาจจะทำได้จริงอย่างใน Series ก็เป็นได้ คำว่าวิทยาศาสตร์กับเทคโนโลยีสองคำนี้ไม่มีการหยุดพัฒนาแน่นอนค่ะ อีกอย่าง Series เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ประสบความสำเร็จและสร้างชื่อเสียงให้กับพระเอกหนุ่มอีซึงกีได้อีกหรือไม่ ซึ่งเรื่องก่อนหน้านี้ของเขาคือเรื่องวากาบอน จอแผนลับเครือข่ายนรกนั้นประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก แฟนๆ Series อย่างเรามาเอาใจช่วยเขากันนะคะ นอกจากพระเอกหนุ่มอีซึงกีที่เป็นดั่งแม่เหล็กดึงดูดแฟนๆ Series ให้ติดตามกันอย่างใจจดใจจ่อแล้ว ยังมีนักแสดงหนุ่มอีกหนึ่งคนที่ Series เรื่องนี้ถือว่าเป็นผลงานชิ้นแรกในรอบ หก ปี ที่เขาได้กลับมาเป็นนักแสดงนำอีกครั้ง หลังจากที่ผลงานก่อนหน้านี้ของเขาส่วนใหญ่มีแต่บทนักแสดงสมทบ และนักแสดงรับเชิญเท่านั้น นั่นก็คือนักแสดงหนุ่มอีฮีจุนนั่นเองค่ะ การกลับมาครั้งนี้ของเขานั้นต้องไม่ธรรมดา สร้างความตื่นเต้นและอรรถรสต่างๆให้กับเนื้อเรื่อง ดำเนินไปอย่างสนุก ลุ้นระทึกไปกับ Series ได้อย่างลงตัวแน่ๆค่ะ ร่วมพิสูจน์ด้วยตาของคุณกันนะคะ สุดท้ายฆาตกรโรคจิตรายนี้จะถูกจับกุมได้หรือไม่ ไปติดตามรับชมกันได้ทุกวันพุธและพฤหัสทางช่อง tvN On Air อี พี หนึ่ง ในวันที่ สาม มีนาคมที่ผ่านมา มีทั้งสิ้น ยี่สิบ อี พี ต่อจากเรื่อง True Beauty และสามารถรับชมย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชัน Viu และ WeTV ค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของ อี พี นี้แล้วนะคะ ถ้าดู Series จบแล้วไม่รู้จะดูเรื่องไหนต่อ อย่าลืม Channel ลองดูซี่ by Pacho นะคะ คัดสรร Series ดีๆส่งถึงมือคุณและอัปเดตซีรี่ย์เกาหลีใหม่ๆให้ทุกคนไม่ตกเทรนด์ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่ง กรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชม การกดติดตามและคอมเมนต์นะคะ สำหรับใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Series อยากจะแชร์จะบอกต่อมาเม้นคุยกันกับป้าใต้ล่างได้เลยค่ะ วันนี้ป้าขอลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ